นั้นความจำเป็นตรงนี้แหละครับหากว่าทางคสช.หรือรัฐบาลเองมีใจกว้างพอก็น่าจะอนุญาตให้ทาง4ท่านได้มาพูดเกี่ยวกับ ความแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นเรื่องรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสิ่งที่ทางคสช.บอกว่า หากว่าเป็นการชื่นชมเชียร์รัฐบาลทำได้ สนับสนุนรัฐบาลทำได้แต่หากคัดค้านและขัดขวางรถแมพทำไม่ได้ยืนยันนะครับสองกรณีว่านปช.เนี่ยตั้งแต่รัฐประหารมาเนี่ยเราไม่เคยไปต่อต้าน รัฐบาลนี้เลยนะครับ เราอยู่ในความสงบมาตลอดเวลาเราต้องการให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ อยู่จนกระทั่งท่านสามารถสร้างยานอวกาศไปดาวอังคารได้ด้วยซ้ำไปนี่ประเด็นสำคัญนะครับพี่น้องประชาชนเห็นว่ามันเหม็นเน่าหรือหอมหวานหรือหอมหวนอย่างไรก็ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญครับในขณะที่ท่านบวรศักดิ์ ประธานคณะกรรมการนะครับกรรมการยกร่างบอกว่า เอาภาพสวยๆไปให้แล้วเนี่ยแต่ว่าอยากควักขี้ควักไส้ควักพุงออกมาให้ดูแต่ว่ากลิ่นมันโชยอะครับพอกลิ่นโชยออกมาเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้อง ให้พี่น้องได้รับรู้ว่ากลิ่นนั้นเป็นกลิ่นอะไรเท่านั้นเองครับ
ตัวจริง
เหมือนกัน
แล้วเราต้องเก็บใช่ไหมตัวจริงครับ
ขาว
สำเนาต้องเก็บเราเก็บตัวจริง
เอาท่านเก็บท่านขอเบอร์โทรตรงนี้ไป
ครับ
สิ่งที่เรานั่นมาให้ฮะชี้แจงมาให้ตรงนี้รายละเอียดครับ
ครับ ยังไงเดี๋ยวจะให้เกี่ยวข้องเขาประสานกลับไปนะครับ
ได้ครับ ได้ขอบคุณมากครับ